พ่อกลับแล้ว พ่อเดินกลับแล้ว พ่อบอยเดินกลับแล้วเหลือแต่ลูกๆ เสียงนกพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศ ไม่นึกว่าจะมีหมู่บ้านอย่างนี้ <coughs> ดีปะคัก ต้นแค่ต้นสำสา ไปแล้วพ่อไปแล้ว พ่อเดินไปนู่น ค่อยจะได้ขี่รถน้ำเขาไปเลย รออยู่นู่นนะยายจะเดิน ขับไปทางพุ่นเด้อ รอแป๊บหนึ่ง โน ได้ยินแต่เสียงโนโนอยู่
ดีใจไหมลูก
ค่ะ พอมาที่รถไม่มาที่รถนะผมไม่นะผมไม่เจียนะไม่เลยนะ พ่อจ๋า
ครับ
ขี่ดันไม่เลยนะ
ขี่จักรยานไม่ได้ ไปเล่นไปขึ้นตรงนั้นไป ให้ย่าเอาขึ้น
มันเปียกลูกมัน
มันเปียกนะลูก
พ่อมันเปียกนะ
มามามา มันเปียกนะย่าขึ้นตรงนี้มาขึ้นไหม ไม่ขึ้น
เอาพูดนะ
เปียกนะลูก ขึ้นไม่ได้ มันตุลุดอะไรมันเปียก
พอแล้ว
มาแล้ว
ป้าป้า
พี่ชันเอาปลามาให้ดู กลัวน้องเห็น นี่ยังก็ ล้างปลาก่อนกลัวน้องเห็น อ๋อ
เห็นไหมพี่ซันเอาปลามาให้หนูดู ปลาอะไร
ปลา
ปลา
พี่ชัน
อย่าจับนะลูกน้องไม่จับ
ตายกัน
สวยไหม สวยไหมลูก น่ารักไหม
สวย
เขามีเพื่อน มีเพื่อนพี่ซันสุดหล่อ
มาก
ไม่จับนะ
มาจับนะ
ไม่จับนะ
มาจับพี่ที่เนี้ย
อืม
จับ
มันเบาเป็นเนาะ
พี่ซันจ๋า
พี่ซันจ้า เอา
ไปอีกแล้ว
พี่ซัน
โอ้ยผู้บ่าว
ผู้เบายัน ผู้สาว ผู้สาวจังไหนคือเสียผู้เบายัน
ยายออกมาแล้ว ค่ะ มาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคุณยายก่อนลูก
สวัสดีจ้าคุณยายก่อนลูกจ้า
ไปตั้งนานเลยเที่ยวนี้ จ้า